กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม ขอบพระคุณน้ำใจที่ท่านมีให้สำหรับท่านที่ยังไม่ติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับ ฝากช่องน้อยๆของเราด้วยนะครับผม วันนี้เราจะมาทำแกงฟักใส่หมูสามชั้นกันนะครับเพื่อน
Okay.
ๆ มาลงมือทำกันเลยครับ มีหมูสามชั้นมีฟักอ่อน มีพริกกระเทียมหอมแดงครับ แล้วก็ใบแมงลักผักอีตูครับ ลงมือเลยครับ ฟักครับ ฟักอ่อนครับ ฟักอ่อนนี่เวลาแกงแล้วน้ำซุปเขาจะหวานครับ อร่อยมากครับเพื่อนๆ ฟักอ่อนนี้เราแกงทั้งเม็ดนะครับ เราไม่ต้องเอาเม็ดออกนะครับ ท่านจะทานกับข้าวสวยก็อร่อย ท่านจะ กินกับข้าวเหนียวก็แซ่บหลายเด้อ ขอบพระคุณบรรพบุรุษของเราที่ท่านได้ทำสูตรอาหารอร่อยๆไว้ให้ รุ่นเราลูกหลานเหลนโหลนได้ทำกินกันอร่อยๆแซ่บๆครับ พริกครับ โขลกพริกเลยครับ เครื่องแกงนะครับ หอมแดงครับ กระเทียมครับ เกลือแกงหน่อยครับ โขลกไปเลยครับเพื่อนๆ หมูสามชั้นครับ ตอนนี้ราคากำลังกระฉูดเลยครับ <laughs> โลละ200กว่าครับ ตามยุคตามสมัยนั่นแหละครับ อย่าไปคิดอะไรมากครับ หมูลงไปเลยครับ หมู ตามไปด้วยพริกแกงนะครับ คน คั่วให้เข้ากันไปเลยครับ ให้พริกเข้าไปในเนื้อเลยครับ เนื้อหมูของเรา เหยาะน้ำเปล่าเล็กน้อยครับ ให้เครื่องแกงซึมเข้าไปนะครับ ตามไปด้วยน้ำปลาครับ เราก็มาเติมน้ำเปล่าสักหน่อยครับ เพื่อเป็นการตุ๋นหมูครับ คนอครับตามไปด้วยคนอครับ ท่านมีรสดีก็ใส่รสดีตามสะดวกครับ มีผงนัวก็ใส่ผงนัวครับ ตามไปด้วยฟักอ่อนครับฟักอ่อนๆ เมื่อฟักเมื่อหมูสุกได้ที่แล้วครับเดี๋ยวเราจะมาใส่ ใบมะกรูด เพิ่มความหอมให้แกงหน่อยครับตามไปด้วยผัก แมงลักครับผักแมงลักหรือผักอีตูนั่นแหละครับ ขาดไม่ได้เลยครับ แล้วก็คนให้เข้ากับ น้ำแกงของเราครับ เสร็จแล้วก็ปิดแก๊สครับ พร้อมที่จะรับประทานได้แล้วครับผม กราบขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ฝากเพื่อนใหม่ที่ยังไม่ติดตามฝากช่วยกดติดตามทางช่องเราด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับผม ขอให้ท่านจงมีสุขภาพแข็งแรง นึกสิ่งใดก็ขอให้สมดังความมาตรปรารถนานะครับผม
ชิมก่อนนะครับท่านผู้ชม อร่อยดีครับ แซ่บๆครับ
น้ำซุปของเขาจะหวานมากครับ เพราะเป็นฟักอ่อนครับ
รสชาตินัวดีครับ
นัวครับนัวครับ อร่อยครับ มาเพื่อนๆกินข้าวด้วยกันครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับผม พ่อครัวประจำบ้านเอาไปเลยครับ8ผ่าน <laughs>